หมายนี้ก็สวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวให้เล่นหรือเปล่า ก็คอยติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม ก็นี่เลยครับ ม่านหมูครับ ตอนนี้ก็เริ่มเน่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปุกละ 40 บาทนะครับผม ถ้าม่านหมูมันไม่กินแล้วเราก็จะลองสูตรนี้ดูนะครับ ว่ามัน จะกินหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ได้นะครับผม ถ้ามันไม่กินก็วันนี้ก็อาจจะยอมแพ้แล้วนะครับผม ตกยังไงมันก็ไม่กินครับผม นี่เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหยื่อมักโนโอนะครับ ไปเราตกปลากันเลย ก็โอเคนะครับผม ตอนแรกผมก็จอดอยู่ด้านล่างเนาะรู้สึกว่ามันเงียบ ก็เลยลอกมาหาหมายใหม่ครับ หมายนี้ก็สวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวให้เล่นหรือเปล่า ก็คอยติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม นี่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนเหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับม่านหมูครับ ตอนนี้ก็เริ่มเน่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ผมจอมก็ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับม่านหมูเนี่ยจอม แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่าครับตอนนี้ก็จอมมาแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าเงียบๆอยู่นะครับผม ก็คอยลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เรา มาแก้ตัวจอมปลากดเนี่ย เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหยื่อหมักตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อของสูตรของลุงโอเนาะอันนี้ผมก็ซื้อมาเนาะกระปุกละ40 บาทนะครับผม ถ้าม่านหมูมันไม่กินแล้วเราก็จะลองสูตรนี้ดูนะครับ ว่ามัน จะกินหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ได้นะครับผม รอบที่แล้วมาก็ไม่ได้สักตัวครับ แต่รอบนี้ก็คือว่ามาแก้ตัวแล้วกันนะผมปะก็คอยติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ถือว่าที่นี่ก็คือถ้าดูจากหมายแล้วคือเหมือนแบบว่ามีปลานะครับ แต่มันไม่กินเลยครับผม ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับผม ว่าวันนี้เราจะได้กันหรือเปล่านะครับผม เราไม่ได้ตัววันนี้เราจะไม่ยอมแพ้นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวก็จะลองตกอีกสักพักหนึ่งนะครับผมถ้ามันไม่กินก็วันนี้ก็อาจจะยอมแพ้แล้วนะครับผม ตกยังไงมันก็ไม่กินครับผม ครับ ผมก็ออกบ้านมาได้ก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ ปลายังไม่กินเลยครับผม อันนี้ก็อาจจะยอมธรรมชาติแล้วครับ ต่อไปก็อาจจะไปนั่งตกหินดิ่วดีกว่าครับผมสบายสบายครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับผม ก็โอเคนะครับนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกเยอะแล้วเนาะ ก็สงสัยว่าต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะครับผม ตกแล้ว มันไม่กินเลยครับผมเราก็ต้องยอมแพ้กันนะครับผม หมายก็สวยมากนะครับดูนะครับหมายที่เรามาตก สวยมากครับ แต่มันไม่มีตัวให้เราเล่นเลยนะครับผมโอเค ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผมก็ พยายาม ตกให้มันได้ตัวครับ แต่ว่า สงสัยมันจะไม่มีตัวให้เราเล่นเลย ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคลิปนี้ก็ไม่สนุกก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ช่องตกปลาเล็กๆน้อยๆช่องตกปลา RN Fishing ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็ไว้เจอกัน EP หน้าก่อนเนาะ EP หน้าก็หวังว่า จะไม่ป่างแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมเราก็จะพยายามที่จะให้มันมีตัวให้ น้าๆได้รับชมกันนะครับผม แต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ